สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเรากันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาเล่น The Sim City You กันนะคะ ก็พรุ่งนี้เป็นวันหมดหมดเบ็ดนะคะพรุ่งนี้เป็นวันที่สามสิบเบ็ดหมดแล้ว นะคะ วันนี้วันที่สามสิบวันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะคะ ก็แบตหมดพรุ่งนี้ รีบตกกันเถอะก่อนที่จะแบตหมดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าแบตหมดวันไหนเผื่อไม่ไม่ไม่แน่ใจ เผื่อทุกคนไม่เข้าใจอะไรกัน นะคะ นี่นะคะแบตหมดตอนวันที่ ไม่ลองคำ เอ่มปีสอง สองพัน สิบห้า เดือนสิบสองวันที่สามสิบ ซื้ออาหารตุนเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ก็โอเคค่ะ โอเคค่ะ ก็มาเล่นกันเลยเมื่อกี้เราพาไปกินข้าวก็ที่บอกกันไปเนาะ วันนี้หรือว่าพรุ่งนี้นั่นแหละจะหมดแล้ว แต่พรุ่งนี้หมดจะตกอีกไหมก็ไม่รู้ ก็รีบตกวันนี้กันก่อนเลยเนาะ ตกให้เยอะแค่ได้เยอะที่สุด เพราะว่า เดี๋ยวจะไม่มีเงินซื้อของ โอเค ก็จดหมายเต็มเลยแต่ยังไม่ได้รับอ่ะ เดี๋ยวค่อยรับแล้วกัน เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะ เดี๋ยวขอไปตกปลากันก่อนหาเงินก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ